เม้นบ้านเดี่ยวยูโรชมหนักบ้านยูพิงค์น่ารักมาก โอ้ยต้องบอกว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งความน่ารักที่อยากจะนำเสนอ ในฐานะที่ติดตามความเคลื่อนไหวความน่ารักของการ support ยูโรยศวรรธน์และพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ หลังจากงานวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ายูโรและพิ้งค์พลอยเขามีการออกงานอีเวนต์ทั้งคู่ค่ะ ทางด้านหนุ่มหล่อยูโรยศวรรธน์ค่ะ เขาก็ไปออกอีเวนต์ของทางยูเรนัสคลินิกค่ะ ช่วงเวลาบ่าย 3 โมง ส่วนทางด้านพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ เขาก็ไปงานมายาในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ และโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักมากๆค่ะ กับการ support ขอบคุณค่ะ ทางบ้านยูพิงค์ค่ะ จากบ้านเดี่ยวของยูโรค่ะ ซึ่งบ้านยูพิงค์ค่ะได้มีการ re-story โพสต์ค่ะ ซึ่งในข้อความระบุว่า ขอบคุณบ้านยูพิงค์ขอบคุณที่รักเมนเรา ขอบคุณที่มีน้ำใจมาให้น้องสม่ำเสมอ เล็กๆ น้อยๆ แต่เปี่ยมไปด้วยกำลังใจ ขอบคุณที่รักน้อง ขอบคุณที่รักด้วยใจบริสุทธิ์ รักในความเป็นยูโร รักที่อยากเห็นน้องๆ ดังๆ ปังๆ ยิ่งยิ่งขึ้น ขอบคุณจากใจ แถมมีวงเล็บอีกว่าบ้านเดี่ยวยูโร และทั้งหมดค่ะคือมิตรภาพที่น่ารักน่ารักค่ะ FC บ้านเดี่ยวยูโรค่ะ และ FC บ้านคู่ยูพิงค์ค่ะ ที่เขามีให้กันน่ารักมากๆค่ะ เหมือนมิตรภาพของเมนยูพิงค์ที่เขาทั้งคู่ยังคงน่ารักต่อกันเสมอนั่นเองจ้า เก็บความน่ารักมาฝากกันค่ะ จะได้รู้ว่า FC บ้านเดี่ยวยูโรก็รักและ support พิงพลอยเหมือนกันและ FC บ้านยูพิงค่ะก็พร้อมจับมือบ้านเดี่ยวยูโร support ยูโรเช่นกันนั่นเองค่ะไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมมีแต่คนรักยูพิงค์เพราะยูโรยศวรรธน์และพิงพลอยเขาน่ารักนั่นเองค่ะ